มะหาดสมุนไพรน่าออกสอบ เขาอยู่ในทั้งเภสัชวัตถุแล้วก็สสมนะ ซึ่งสสมเนี่ยมีทั้งหมด หกสิบเจ็ด ตัว แล้วข้อสอบบางปีเนี่ยก็เวียนออกตัวแล้วตัวเล่านะ แต่สำหรับจ๋าเนี่ยพอมาอ่าน กำลังอัดคลิปคนไข้ก็มาละ โอเค รวบรัดเลยนะ พออ่านปุ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจมากนะตัวเนี้ยสามารถที่จะ ถ้าจ๋าเป็นคนออกข้อสอบจ๋าจะเอาตัวเนี้ยมาซอยออกตรงไหนก็ได้นะ โอเค เข้าเลยแล้วกันนะ ทำเวลาหน่อย มะหาดเนี่ยมันเป็นพืชยืนต้นนะ ที่บ้านก็มีอยู่ต้นหนึ่ง ตอนนี้ยืนต้นตายไปเรียบร้อยแล้วนะ เปลือกลำต้นจะเป็นสีดำ สีเทาแกมน้ำตาล หรือว่าเป็นน้ำตาลอมแดงก็ได้ หรือจนถึงน้ำตาลเข้มก็ได้นะ ต้นแก่ผิวเปลือกก็จะค่อนข้างหยาบขรุขระ เขาเรียกว่าปุ่มตะขาออกมาแตกเป็นสะเก็ดเล็กๆออกมาแล้วนะ บริเวณเปลือกเราจะสังเกตเห็นมีรอยแตก แล้วก็จะมียางไหลซึมออกมา แล้วมันก็จะแห้งอยู่ตามกิ่งยอดยอดอ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ ตัวขน เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ใบอ่อนเนี่ยจะมีขน แต่พอแก่ไปเนี่ยขนมันก็จะหลุดออกไป พอใบแก่ปุ๊บมันก็จะเป็นสีเขียวเข้มๆ แล้วก็จะค่อนข้างเหนียวนะ ตัวมันนะ สังเกตยอดอ่อนจะมีขน ถ้าแก่จะเป็นผิวเกลี้ยง สีเข้ม ใบเหนียว ผิวใบด้านบนจะมีขน ใบด้านล่างก็จะเป็นสีเขียวอมเทา มีขนเล็กๆน้อยๆนะ พอแก่แล้วจะมีขนเล็กๆน้อยๆ แต่ก้านใบจะมีขนออกสีเหลือง คลิปนี้จะยืมรูปจากในอินเทอร์เน็ตเป็นส่วนใหญ่เลยนะ ขอบคุณทุกที่มาของรูปด้วย ลืมบอกไปผลอ่อน สีเขียวสุกแล้วจะสีเหลืองนี่แหละนะ เอ่อ เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ บ้านเกิดของพ่อข้าพเจ้าเอง ดูไว้ไม่ว่าจะเป็นลูก ไม่ว่าจะเป็นใบ ไม่ว่าจะเป็นต้น หรือแม้แต่เอาแก่นมาถาม เราก็ต้องตอบได้ว่านี่คือมะหาด จ๋าจะสรุปและพยายามเชื่อมโยงให้ฟัง โดยจะพูดถึงที่มาที่ไปว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้ ทำไมต้องห้าปี ทำไมต้องใช้ยาง ทำไมต้องใช้ปวก ทำไมต้องกินน้ำเย็น ไม่ใช่ให้แก๊ก แต่ให้ความเชื่อมโยงแบบเข้าใจ ไปลุยกันเลย มะหาดเนี่ย จริงๆจ๋าตั้งใจจะทำคลิปที่เป็นแบ่งตามช่วงเวลาของการทำสสมนะ แต่พอมาอ่านแล้วว่าประทับใจเลยขอทำพิเศษสักคลิปหนึ่งก่อนที่จะไปสรุปสสมหกสิบเจ็ดตัวบางช่วงบางตอน มะหาดเนี่ยถ้าจะใช้ต้องใช้ถึงต้นที่มีห้าปีขึ้นไปนะ เพราะอะไร เพราะเขาใช้แก่นทำยา นี่คือพูดถึงสสมนะ สสมนี่ใช้แก่นทำยาเลยต้องมีอายุห้าปีขึ้นไปไง เขาจะใช้แก่นเนี่ย เอามาเคี่ยว ต้มเคี่ยวกับน้ำ ก่อนเคี่ยวเขาก็จะสับเล็กๆอะไรเงี้ย แต่ในสสมจะไม่ได้พูดถึงการสับเล็กๆ จะพูดถึงการเอาแก่นมะหาดมาต้มเคี่ยวกับน้ำเลย พอเกิดฟองปุ๊บเขาก็ช้อนฟองขึ้น ช้อนฟองขึ้นปุ๊บเขาบอกให้ตากแห้งนะ เอาไปตากแห้ง เอาฟองนั้นไปตากแห้งก็จะได้ผงสีเหลือง นี่คือในสสม ตัดภาพไปที่เภสัชวัตถุ เภสัชวัตถุ เขาก็พูดถึงแก่น แก่นรสร้อน แก้ลม แก้กระษัย ละลายเลือด แก้เส้นเอ็นพิการแน่นอน จำไปที่แก้กระษัย เพราะคนชอบเอาไปแก้ปวดเมื่อย ถึงแม้ในท้องตลาดจะเอาไปบำรุงเรื่องประทินผิว เพราะว่ามีวิตามินซีมาก ถึงสี่เท่าอะไรก็ว่าไปนะ และเขาก็พูดถึงฟอง จำไม่ดีนะ เภสัชวัตถุพูดถึงสองส่วน ก็คือแก่นรสร้อน แก้ลม แก้กระษัย ละลายเลือด ละลายเลือดก็ได้ เพราะไม่ค่อยมีใคร เออเขาเรียกอะไร ไม่ค่อยมีใครพูดถึงตรงนี้ หมายถึงเภสัชวัตถุตัวอื่น ไม่ค่อยมีคำว่าละลายเลือด เพราะฉะนั้นเวลาคนออกข้อสอบเขาจะออก เขาก็อาจจะคำว่า แก่นมะหาดมีสรรพคุณละลายเลือดหรือไม่ เขาจะถามสั้นๆอย่างนี้เลยก็ได้นะ หรือเขาอาจจะเล่นที่แก้กระษัยก็ได้ถ้าจะช่วย เพราะส่วนใหญ่จะจำกันที่แก้กระษัย ในตำราของนอกตำราเรียน ตำราสอบแล้วกัน มันก็จะมีสรรพคุณเรื่องแก้กระษัยอยู่ อ่ะ จะพูดเป็นภาพคร่าวๆเพื่อให้เข้าใจเนาะ เออ มันมีความพิเศษนะ ถ้าในสสมเนี่ยบอกว่าใช้แก่นมาต้มเคี่ยวใช่ไหม แต่ต่อไปนี้ในเภสัชวัตถุไม่ได้ใช้คำว่าแก่นมาต้มเคี่ยว เขาบอกว่าฟองเนี่ยได้จากการต้มเคี่ยวเปลือกต้น นี่เป็นความต่างนะ ถ้าเขาถามว่า มะหาดในสสมใช้ส่วนใดมาต้มเคี่ยวก็ตอบแก่น แต่ถ้าในเภสัชวัตถุเขาถามว่า ในมะหาดในเภสัชวัตถุใช้ส่วนใดมาต้มเคี่ยวต้องตอบว่าเปลือกต้นนะ คือเพื่อนๆจริงๆถึงเวลาจริงๆเวลาเราใช้จริงๆเราก็คงไม่ลอกเปลือกออกแล้วนะ เราก็คงต้มทั้งแก่นทั้งเปลือกนั่นแหละ ทีนี้ มันก็ไม่ได้เป็นความผิดพลาดอะไรของตำราเลย เพราะว่า ต้องนึกภาพว่าสมัยก่อนอาจจะมีหมอก็ไก่หมอคอไข่หมอคอควายคอคนคอควายแล้วก็สรุปรวบรวมตำรามาแล้วก็เขียนตำรามา มันก็อาจจะมีความแตกต่างคลาดเคลื่อนกันได้บ้าง มันอาจจะไม่ได้คลาดเคลื่อนแต่มันเป็นสูตรใครสูตรมันไง เหมือนทำไข่เจียวแต่ละบ้านยังสูตรไม่เหมือนกันเลยถูกปะ ตอนนี้เราจะบอกว่า เอ่อตำรามีปัญหานะก็คงไม่ใช่ เพียงแต่ว่า ตำรามัน เอ่อ ตำรามันไม่ได้มีปัญหาหรอก แต่เวลาคนออกข้อสอบเขาก็จะวัดกึ่นเราว่าเราจำได้ไหมว่าไอ้ตรงนี้เขียนว่าอะไร เหมือนของผดุงครรภ์หรืออะไรเงี้ย เขาก็จะแบบพยายามที่จะเอาตรงที่มันเป็นปัญหาจ๋าถึงบอกว่าตัวนี้น่าสนใจ ดังนั้นตรงนี้หนึ่งจุดแล้วนะ ถ้าในสสมใช้แก่นต้มเคี่ยว ถ้าในเภสัชวัตถุใช้เปลือกต้น และเรียกในนี้ว่าฟองก่อนนะ ฟองที่ได้จากการต้มเปลือกต้นกลับมาที่เภสัชวัตถุนะ ก็จะมีลักษณะคล้ายจาวมะพร้าวอีกคำหนึ่งแล้วนะ เขาสามารถถามว่าฟองที่ได้จากการต้มเคี่ยวเปลือกต้นของมะหาดในเภสัชวัตถุเนี่ยมีลักษณะคล้ายอะไร เขาอาจจะไม่บอกด้วยนะว่าเภสัชวัตถุ เพราะมันมีอยู่จุดเดียวที่พูดคำว่าคล้ายจาวมะพร้าว ใครเคยเห็นจาวมะพร้าวไหมมันจะเป็นสีขาวนวลๆนะ นะประมาณนั้นนะพอได้ฟองลักษณะนั้นปุ๊บเขาก็เอามาห่อบีบน้ำให้แห้ง ก็คือเหมือนจะใส่ผ้าขาวบาง แต่เขาไม่ได้เขียนคำว่าผ้าขาวบางในนี้ เอาเป็นว่าห่อผ้าบีบน้ำให้แห้ง พอแห้งเสร็จแล้วเขาก็เอามาย่างหรือคั่วให้เหลือง เรียกว่าปวกหาดรสเมาเบื่อสรรพคุณของปวกหาดที่ว่านี้ก็คือขับพยาธิไส้เดือนพยาธิตัวตืดพยาธิเส้นด้าย ตัดภาพกลับมานะเพื่อนนะกลับมาที่สสมสสมเนี่ยก็พูดคำว่าเอาแก่นมะหาดเนี่ยนะมาต้มเคี่ยวกับน้ำก็จะเกิดฟองขึ้นแล้วก็ช้อนฟองเลยไม่พูดถึงผ้าขาวบางไม่พูดถึงผ้าอะไรที่จะมาห่อแล้วก็เอามาตากแห้งเลยแล้วก็ตัดไม่มีคำว่าคั่วให้เหลืองถ้าคำว่าคั่วให้เหลืองหรือนำมาย่างเนี่ยจะอยู่ในเภสัชวัตถุต้องแยกให้ออกนะแล้วก็จะได้ผงสีเหลืองอันนี้ใช้ผงสีเหลืองแต่ในเภสัชวัตถุจะใช้คำว่าเจ้ามะพร้าวเอ่ยนะหรือว่าเอามาย่างและคั่วให้เหลือง จำติดหูไปเลยทั้งสองตัวมีคำที่ซ้ำกันอยู่ที่คำว่าเหลือง นะได้ผงสีเหลืองแต่ถ้าเมื่อไหร่มีคำว่าย่างหรือคั่วนั้นคือถามมาจากเภสัชวัตถุ แต่ไม่ว่ามันจะถามมาจากจุดไหนถ้าเวลาตอบแล้วนึกอะไรไม่ออกให้ตอบพยาธิตัวตืดเพราะตืดมีทั้งคู่เห็นไหมมีตั้งแต่เฟสหนึ่งของมะหาดที่ถามของรสและสรรพคุณยาไทยและตัวที่พอใส่แปะดีเกลือเข้าไปยาถ่ายเข้าไปก็ยังมีตัวตืดอยู่จะบอกแล้วสอบปฏิบัติต้องจำตัวที่สามารถตอบแล้วไม่ผิด ดังนั้นตัวตืดคือคำตอบ จื้อไว้นะพี่น้องจื้อไว้จื้อไว้คือจำไว้ไปไปต่อ ต่อไป ในสสมเนี่ยมันเป็นตัววิธีใช้ วิธีทำกับวิธีใช้แยกกันเมื่อกี้ที่เราพูดกันไปโอ้ยเอาแก่นมาต้มเคี่ยวกับน้ำได้ฟองแล้วก็ช้อนเอาฟองมาตากแห้งได้ผงสีเหลืองนี่คือวิธีทำวิธีทำปวกหาดนะ ต่อไปเป็นวิธีใช้ก็ให้เอานำผงปวกหาดเนี่ยนะมาบดให้ละเอียดรับประทานกับน้ำสุกเย็นน้ำสุกเย็นหมายความว่าน้ำนั้นจะต้องถูกต้มแล้วมันก็จะสะอาดเพราะว่าเราเป็นหมอยานะจะไปเอาน้ำในคลองก็ไม่ได้ใช่ไหม เอาน้ำสุกที่เย็นแล้ว ทำไมต้องใช้น้ำสุกที่เย็นแล้วเพราะถ้าเพื่อนๆใช้น้ำสุกที่ยังไม่ทันปล่อยให้เย็นมันจะเกิดอาการข้างเคียงคือมีการคลื่นไส้อาเจียนนั่นเองนะเขาเลยเป็นข้อห้ามรับประทานถ้าเขาถามว่าข้อห้ามในการรับประทานปวกหาดคืออะไรคือห้ามรับประทานกับน้ำร้อนอย่าไปชงปวกหาดกับน้ำร้อนนะ ต่อกลับมาที่วิธีใช้คือนำผงปวกหาดมาบดให้ละเอียดรับประทานกับน้ำสุกเย็นย้ำนะน้ำสุกเย็นขีดเส้นใต้ประมาณร้อยรอบนะย้ำแล้วนะ วิธีกินกินครั้งเดียวตอนเช้านี่แหละนะก่อนอาหารครั้งละ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาหรือ สามถึงห้า กรัมเขาคงไม่ถามแล้วเนาะ คือ อันนี้น่าจะออกในแนวเชิงทฤษฎีมากกว่าแต่เราจะพูดไปเลยเนาะคลิปนี้นะไม่ว่าจะทำฟังช่วงทฤษฎีหรือปฏิบัติอย่าลืมว่าปฏิบัติก็มาจากทฤษฎีนะเพียงแต่ว่าลักษณะการจำเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันระหว่างทฤษฎีกับปฏิบัติปฏิบัติเนี่ยจำสั้นๆไปตอบกับจำสิ่งที่ต้องเอาไปใช้ไปตอบ กลับมาครั้งละ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะปวกหาดนะบดก่อนบดก่อนแล้วก็ตักมาเลยหนึ่งช้อนสองช้อนชา หลังรับประทานผลปวกหาดไปสองชั่วโมง ต้องตามด้วยดีเกลือเข้าไป หรือยาถ่ายตามเข้าไป เพื่ออะไร เพื่อไปขับเอาพยาธิตัวตืดแล้วก็พยาธิไส้เดือนออกมา เห็นไหม เห็นจุดสังเกตอีกสองอย่างไหม เมื่อกี้จ๋าจับให้แล้วนะว่ารสและสรรพคุณยาไทยในสสมเนี่ยบอกว่าปวกหาดเนี่ยใช้ขับพยาธิตัวตืดนะ ในขณะที่ผงปวกหาด ในเภสัชวัตถุบอกขับพยาธิไส้เดือน พยาธิตัวตืดและพยาธิเส้นด้าย กลับมาที่เภสัช เอ้ยไม่ใช่สสม สสมที่ไม่ใช่รสยาและสรรพคุณยาไทย ช่วงที่เป็นวิธีกิน วิธีใช้ กลับเติมเข้าไปอีกว่าให้รับประทานดีเกลือและยาถ่ายตามเข้าไป เพื่อใช้ถ่ายพยาธิตัวตืดและพยาธิไส้เดือน สรุปแล้วต้องดูให้ออกว่าสสมเนี่ยถ้าเขาระบุไปว่ารสและสรรพคุณยาไทยเนี่ยจะมีแค่พยาธิตัวตืด แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ถามอยู่ในช่วงวิธีใช้ที่มีคำแปะหน้าว่า เอ่อหลังไปสองชั่วโมงแล้วให้กินดีเกลือหรือยาถ่ายตาม จะใช้ถ่ายพยาธิอะไร อันนี้จะมีพยาธิตัวตืดและพยาธิไส้เดือน ซ้ำแล้วไหม ซ้ำกับเภสัชวัตถุแล้วนะ ไส้เดือนกับตัวตืด หรือจะจำว่าพยาธิไหลตืดตึง แรมเดือนเมื่อเจอดีเกลือและยาถ่าย แต่เภสัชวัตถุเหนือที่สุดเพราะมีพยาธิเส้นด้ายด้วย สรุป เกี่ยวกับมะหาดก็มีประมาณนี้เลยนะ จำไว้ จำตรงไหนดี จำทุกจุดเลย มันเป็นเภสัช เอ่อ เป็นสสมตัวเดียวเลยที่อายุมากที่สุดเลยนะ ห้าปีขึ้นไปนะ เวลาที่วัดด้วยจำนวนปีเนี่ยคือ ห้า ปี เพราะต้นมันต้องใหญ่พอ เพราะเขาจะใช้แก่นมาต้มเคี่ยวน้ำถูกไหมนี่คือเราพอเราเข้าใจภาพรวมปุ๊บเนี่ย เราก็จะจำมันได้แบบง่ายๆ แล้วก็เวลาที่ มีการต้มกรองตากแห้งได้ผงสีอะไร สีเหลือง สีเหลืองเสร็จแล้วนั่นยังกินไม่ได้ ต้องเอามาบดก่อน บดให้ละเอียดนะ รับประทานกับน้ำสุกที่เย็นแล้ว น้ำสุกเย็นนะ เขาใช้คำว่ารับประทานกับน้ำสุกเย็น จะขยายให้ว่านับประทาน รับประทานกับน้ำสุกที่เย็นแล้วนะ อย่าไปกินกับน้ำร้อน ถ้ากินกับน้ำร้อนปุ๊บ จะเกิดอาการคลื่นไส้อาเจียน เขาถามได้ ถ้าเกิดว่าเอาผงปวกหาดมาบดแล้วไปชงกับ น้ำร้อนจะเกิดอาการอะไรก็คลื่นไส้อาเจียนเนาะ เพราะว่ามันเป็นรสเมาเบื่อไงเพื่อนๆ เวลากินก็ต้องมีการใช้น้ำเย็นเข้ามา เหมือนสตันไว้ปุ๊บ ถ้าเกิดเราไปกินน้ำร้อนมันจะเพิ่มความเมาเบื่อเข้าไปอีก เราก็จะ คลื่นไส้อาเจียน และอย่าลืมนะ ถ้าเฉพาะรสและสรรพคุณยาไทย ใช้ขับพยาธิตัวตืด แต่ถ้าเป็นตัวที่มีดีเกลือยาถ่ายอยู่ในประโยคคำถาม ได้ทั้งพยาธิตัวตืดและไส้เดือน แต่ถ้าไม่ได้ถามในสสม มีสามพยาธิคือพยาธิไส้เดือนตัวตืดและเส้นด้าย ตัวที่เภสัชวัตถุเหนือกว่าสสม ไม่ว่าจะล็อตเฟสหนึ่งหรือเฟสสอง ก็คือพยาธิเส้นด้าย ดังนั้นดูให้รู้ว่าเขาถามมะหาดจากตัวไหน ถ้าเขาบังเอิญเอามาถามนะ เดี๋ยวมันจะมีตัวพยาธิตัวอื่น เราค่อยไปโซโล่พยาธิตัวอื่นที่อยู่ในสสมด้วยกัน หรือในเภสัชวัตถุด้วยกัน ในคลิปถัดๆไป เท่าที่เราทำทันนะสำหรับการสอบปฏิบัติครั้งนี้นะ แต่ไม่เป็นไร ไม่ผ่าน หรือผ่านไปแล้วก็วนกลับมาฟังกันได้ เป็นความรู้ประดับสมอง เรื่อยๆ ไร้สาระบ้าง มีสาระบ้าง แล้วเจอกัน ไปทำงานก่อนนะ บ๊ายบาย